สวัสดีครับวันนี้ เรา ไปออกทริปกันนะครับ กับทีมงาน นาเยียน้ำยืน เมืองอุบลนะครับ ตอนนี้ เติมพลังงานกันก่อน ครับ
ถ้าคุณบูพากันมันตัวกระต้มเนี่ยนะมันไม่รับ
ครับผมขอบคุณ ข้าวต้มแซ่บๆนะครับจากทีมงาน นาเยีย
ครับผมสวัสดีครับเจ้าภาพครับน้าต้นนะครับ
น้ำยืน
เติมพลังกันสักหน่อยครับค่อยออก
ผมครับเรียนเหลือทองนะครับ มามาครับมาจำ
ขอกระมังนะครับ หุงในหม้อรวด เดี๋ยวเอาไปผมถ่ายยกหมอไปดีกว่า
สมาชิกรวมวันนี้ก็ประมาณ
สามสามร้อยกว่าครับ
ยี่สิบนะครับ สาย
สายเหลืองกับ
สายแว้นช่อนคลองแล้วก็สาย
สายเหลืองกับสายไม่เหลือง
กระสูบนะครับ มาเติมพลังงานกันสักหน่อยก่อน
ตอนนี้กี่เล่นอะไรหน่อยเล่นขี้ครับ
ตอนนี้นะครับก็กำลัง แยกสายกันนะครับสายกระสูบกับสายช่อนนะครับคันนี้ สายกระสูบ คันก็ เป็นสาย แว้นตีช่อนนะครับ ขอชมผลงานนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับ หมาย ห้วยจานนะครับ ตอนนี้ทีมงานแต่ละคนก็กำลัง ยิงกระต่ายบ้างนะครับ ตกปลาบ้าง ครับ สภาพหมายก็สวยๆ
มาแล้วครับ ไอโดน้อย
ไปครับ
ไอ้ว่าปี
โอ้ยเกี่ยวตาผมเถอะครับ
อ้าวมาแล้วครับตัวแรก โอ้โหแผลเต็มตัวครับตอนนี้ปล่อยครับ ปล่อยนะครับ กัดไม่โดน มาแล้วครับกระสูบน้อย นี่ตัวหนึ่ง ได้จากหนอนยางนะครับ ไว้ก้อยครับ ตอนนี้นะครับฝนตก
เปียกน้ำ
ก็เลยจัดปาร์ตี้กันข้างในเลยครับ
เอารุ่นนี้นะครับไปใส่ เดือนไปแดด แรงเดือน
นี่ว่าเรายังเอาสปายเอายังขนาด เพี้ยวๆโดนน้อง น้ำไม่เนาะ ไหนเนี่ยเราจะไปดำเด้อที่เขาเห็นมา ไปแล้ว เลยพอที่เขียนหนาบ่ดำเหมือน ตกคอยเสียมาเลย มันว่าสิบ่เล่น บัวหูเลยผมบ่รับเลยผมโตเลยเด้ คอมเมนต์เลยได้ปลาสอนบอกเลย ไหนไปปลา
ปลารวมนะครับนี่คือปลารวมของ ทีม กระสูบ เดี๋ยวเราลองเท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 
ที่คือเหลือ
ครับ
นี่ครับของแท้ครับนี่ ของแท้ครับนี่
นี่คือปลารวมของทีมกระสูบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เบิ้มเบิ้มเบิ้มประกาศกันนอนครับ
ประกาศกินหนอนด้วย
ครับตัวเขาไหล
จริงๆแล้วไปลักไปขโมยปลาขายเข้ามา
สามครับ ครับ
เออ
นั่นนั่นนั่น
ใช่ใช่ใช่
นี่วะ
อย่าเถียงของนาตั้ม ใช่ของนาตั้ม
นี่ละ
นาตั้มในกบบ่ ของแปลกอีกแล้ว
โอ้ยเกือบล่มเก่า
คือดื้อว่าปลาหมดดีวะ
ถือต้องถืออันต้องถือขอนนะ
จับได้
ไม่จับ
หรอ
ไปขึ้นเลย
ตกก็มี
ถามอีกว่าเดียวนี่แต่ยังว่าจะมีเลยสุดยังว่า
เรือให้เราไปได้ไหมคนที่มองเดียว
พายเรือกันสามคนพายเรือเป็นวงกลมมึงเคยเห็นบ่เออ แม่นครับ
ไอ้เอ็นไหนดิ
อ้อมอยู่เนี่ย
รู้ไหมว่าเรื่องไปบ่
แล้วลมลมมันพัดมาที่เราพายขึ้นไปป้าปล่อยลมมันพัดมาแล้วพายขึ้นไป
ครับผม ครับผม ฮะ ครับ ครับ เออ เออ ฮะ อะไรอยู่ครับ ครับพอ เออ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  สิว่างก็บ่ว่างเว้ย แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
มาใส่เลย
ได้
โอ้ยตัวนั้นต้นเนี่ย
แน่ แน่บ่
นี่คืออ่อมกระต่ายนะครับ เป็นแต่แสบแห้ง
บ่ได้ครับ เขาภาษายังไงยังเบียร์ยังเบิ่มเบิ่มแม่นบ่ ก็เขาบอกงดเหล้าเข้าพรรษาเขาบ่ได้บอกงดเบียร์เลย
เดี๋ยวดีดอง
บ่บ่ศูนย์บ่ได้
เอ๊ะผมนี่ผมยังมีผมอยู่คำอยู่
ย่างปลาก็เสร็จแล้วครับ
ยังขางกันที่ครับยังขางโอ้ยเออ
แซ่บเลยครับ ว่าจังได
มันชิวมันชิว บุฟเฟ่ต์
พอดีจีแล้วมันหด
ไม่เว้ย ไปแล้ว
ไปตั้งแต่เห็นซับดีแล้ว
ออมกระต่ายนะครับออมกระต่าย
กินแล้วเลี้ยวเลยหัน
อันนี้ไม่ตัวนี้ตัวนึงเหรอแล้วตัวนึงอีกตัวนึง
ยังเอาขึ้นเอาขึ้นนี่นะครับ นะเห็นแต่ว่าเป็นคนจังไดนี่ บ่เผาได้ลงหมอ โอ้ยตายมีแต่ผู้เดียวอยู่บ้าน
เอาไปให้ด้วยครับ
เดี๋ยวว่านั่งนั่งไม่ได้จะไงหลัง
นักขวัญอยู่ไหมสภาพก่อนกับสภาพหลังครับ
เอาไป
ครับ อย่าอย่าพลาดกันแล้วกัน
นะแบ๊กเอาไปมาข้ามหลังเลยนะไม่ใช่ไงหลัง
สภาพสภาพปัจจุบัน วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะครับ จะมีเสื้อเสื้อกั๊กนะครับ กับเสื้อลาพาร่า เหยื่ออีกตัวหนึ่ง
ครับผมตีครับผมมาคันเดียวกันไกลว่าแต่
ในการตีเหยื่อให้โดนขวดนะครับขวดสปายนู่น ให้ โดนก็ รับไปเลยนะครับ
อย่าไผอย่ามันบ่ครับ
แล้วแล้ว
บ่ได้สอบซื้อสอบซื้อ
เบิ่งงอนตัวกัน
แล้วแต่ครับแล้วแต่
เอาเลยเอาเลย
คันไม่คันมันโอ้ยเดี๋ยว
เอาเลยบ่ดินี่ขั้นเพิ่นนี่แล้ว
อ่ากำลังซ้อมอยู่ครับกำลังซ้อมอยู่
อ้าว
อ้าว
พูดอะไรกันครับพูดอะไรครับว่าไง
เอาให้ให้
เอออ้าว
เอาเอาจริงยังเอาจริงยัง
มุนและเอีย
บ่ยังครับผม
พูดอะไรครับพูดอะไรครับ
อ๋อหลังวันตัวนะครับวันตัว
เอาเริ่มเลยเนาะ เอาเริ่มครับ
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
ไม่โดนครับไม่โดน
บ่ได้บ่ได้ แต่เขาลองเบิ่งนะครับ
โอ้ยหมุนขวาอย่างว่าเนี่ย
ร้านปัญหาหมุนขวาอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวครับแค่ตีเฉยครับ
เอาลอกของตัวเองมาเลย
บ่ได้ครับเอา
ขั้นเดียวจังหวัด
พูดแต่ว่ามันยังกี่เดียว
เขาลองเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละครั้งคนละครั้งนู่นไม่คนลองเบิ่ง
แรกเริ่มครับ เริ่มเลย
ต่อต่อเยอะตอนนี้
คนแรกเริ่มเลย
เอา ไว้ถือก้นครับผมไม่ตกเพื่อนไม่ตกเพื่อนถือเลยครับคนเลย
คนครับแบ๊กใจบ่ได้คือเก่าเสียตัวนี้
ถูกถูกครับถูกถูกเอา
นี่ก็โต๊ะพื้นอยู่บ่
บอบอบอ
บ่บ่โต๊ะบ่ครับ
มอบมอบมอบ
มอบมอบ
เนี่ยเพื่อนไม่มีโอกาสตีกัน ถ้าเพื่อนตีถือครับเนี่ยครับ
มอบเสือสั่นบาด ผมตีไปแบบว่ามอบเสือสั่นบาด เอานะแบ๊กเอามอบเสือนะแบ๊กบาทนี่
ครับ
เอามอบเสือ
อะไรที่อาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวบ่ได้
เอาที่ว่าแถมเลยใส่เหยื่อความ
ยังคือได้ไว้กว่า
เอา
ที่ว่าให้เหยื่อความอาจารย์
บ่เอาเลยที่ตัว
เอาหมูเขาสิบ่ได้
มันตีอยู่
เอา รางวัลต่อไปนะครับ เป็นเหยื่อลาพาร่านะครับ
ต้องแบ่งครับต้องแบ่งไง
เอาใครก่อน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 
ตะกบจานคิด
ตีเลยตีเลย
ดีข้างหลังเลยนะต่อไปยังครับดังสีขึ้น
ลาพละ
อ้าวลาพละ ขวัญว่าไปครับ เอาแบบว่าจังไหนขวดแตกไม่นั่งอยู่บ่
โอ้แตกเดี๋ยวเดี๋ยวงอนต่อเว้ย
เฮ้ยมามา
ไปไก่เถอะวะ เอาอันนี้ขั้นหูข่อย
เดี๋ยวข่อย
เอาไปสิ เอาไปพี่ใส่สิ
อยู่แล้ว
น่าเสียวเกี้ยนี่กันเนาะเว้ย
เอานั่นเอานั่น หมุนมาเลย ไปมีบัตรเบียด
เอาละบ่
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังระวัง
ถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อ
โอ้เนี่ยมาเบ็ด
ตีนกูครับ
เป็นเป็นปืนเลยวะ
เอาตัวนี้ซะเอาตัวนี้ซะ เอาเงี้ยตัวนี้ซะ
อู้อยู่ตีไกลเดี๋ยวพ่อจะไปตียังมันนั่นตีตัวน้อยมือน้ำแตก
เอาต่อไปครับต่อไปมามา
นะครับได้
เอาสปินนิ่งมันตี เอาเงี้ยแล้วมันนี่เอาสปินนิ่งมาตี
เอาไปเลยทางน้องยังมาตีตอนนี้ เดี๋ยวได้เลยจะเพิ่ม
เอาแบบดังเปี้ยงเลย
เออได้
เขายังไม่ได้
ได้ได้ได้ผู้ค้าครับออกไปเลย
อ
ออกไปเลยออกไปเลย ก็ไล่ออกเลยบอกได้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 ออกไปเลย
เอ้ย
แตกก็หรอ
เบื้องหลังนะจานโอ้
ยโอ้ยโอ้ย ยืมขั้นเพื่อนกันเลยครับ
ตีแนวเลย
หยุดไหม ตอนหายใจก่อนจะเข้า
แบกไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ตั้มนะตั้มหัวออกมานะตั้ม
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวไป ผ้าแม่
ที่ประสูได้เป็นประสูเป็นฟุ้งเลย หามถ้อยด้วยครับหามถ้อย
เขาเป็นฟุ้งเลยครับ
ให้ตีครับให้ตี ให้ตีครับหามถ้อย
เหลื่อมตา
อุ้ยเกือบ ไอ้ถ้อยมึงที่เราไปยังครับ
ยังไงครับ
ลบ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 จะเพิ่งเพิ่งลบก่อน
ผมเนี่ยเด้อที่ผมเด้อ
เออสูเขาฟุ้งเหรอ
โอ้ยพอดีเลยแต่ว่าทิศทางมาเลย
สายบักใหญ่นึง ไม่งั้นก็เลยคือบักแขนเด้อนี่ แขนนี่นั้นสายคือว่าเกือบ
ให้เขาเลยยืมยืมมันตีเลย
เอาแม่เอาไปนะจ๊ะ
เมื่อกัน
ถอยเด้อถอยเด้อ
กันยากเลยบ่หอนลงมาเลยข้าวใครเลย โอ้ยมันถือแล้วไปดึงไว้ใช่ยัง
ไปนะเต้ย
เนี่ยนี่สับโอ้ยปลาอย่างนี้
แน่อาจจะไปตีประตูไปตีแล้ว
ลูกไก่ด้วย
เอาจ้าโบ้มาดิ บอกเพิ่นตีไปแล้วเพิ่นซ้อมซื่อไปตีเลย
ผมเสียที่สามเลยนี่
เออยี่จังได๋พุ่นละ โอ้เบิ่งเบิ่งสี่ชั้นมันนี่ มันคนละขั้นวะ มึงพี่ผู้ใดบ่ครับ โอ้ยตกก่อน
ผู้ท้ายผู้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาแล้วควันควัน
นี่เหยื่อ อันนี้ไม่กระแบะ
เดี๋ยว
อันนี้ไม่กระแบะมึงเลือกล่องเลยเหรอเป้งเลยนี่ เป้งเกลือน
อย่าอย่ามุนมาเลยนั่นนี่
เนี่ยตัวถิ่มแล้วตัวนี้
อ้าวเข้าแถวครับเข้าแถวเลยนี่
อะไรครับตกก่อนครับตกก่อน
กระเด็นใส่หรือดึงวัดมาใส่ไม่ได้นะครับ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ตีว่าถือ กินครับ
หันหันไปทางหมุนกันครับนะพี่
เอาเริ่มเริ่มเริ่มจาก
อ้าวมาถือกิน
จากทางขวากันเลยครับ
เอาละกู
ผู้ใดผู้ใดตีบ่ถึง
อย่าพาฝนนะฝนกินก่อนกินก่อน
ผมซ้อมเลยผม
ครับยกครับกินก่อนครับ
นี่นี่เจ๊เจ๊ของใหม่
อันนี้ผมสอบมือซื้อ
อันนี้ก็ซ้อมเหมือนกัน
เออซ้อมนะว่างเบ็ด
เออ
อันนี้ผมเอาจริงเลยเด้อเป็กหนึ่งก่อนวะ
เดี๋ยวมีนี่หนึ่งนะครับ
อ้าว
เอา
เดี๋ยวตีใหม่นิ้วที่
จ้าสีสองไม่แล้ว
เฮ้ยหนึ่งเป็ก
อ้าวเต้ยหนึ่งเป๊กนิดมากครับเดี๋ยวผมเสือไหม
เห็นน้ำบ่ เห็นน้ำบ่
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ขาหัว
โอ้เอกอีกหนึ่งเป๊ก
โอ้เดี๋ยว
โอ้ย
ดูได้ดูจ่อไปเรื่อยจ่อไปเรื่อย
เดี๋ยวก็ไม่พูดเห็นมาตีได้บาดดิ
หาย
เจ้าตีแล้ว
เอาน้ำแม็กมาเว้ย เอาตีไปถึงจริงครับ
โอ้ย
คือ
ดังหวนหวนเลยวะเด้อ
บ่ถือครับจ้าโบกินครับแบบนี้
เออนั่งดีกว่าเว้ย
น้ำดี เอาหน้า หน้าดำคนแรกแต่ผมให้ยกน้ำตัวหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับเอา
ได้กินได้เนี่ย ได้กินได้
หน้าดำคนแรก
เราไลเราไล
เมื่อยน้ำเรา
โอ้ยบ่ สองใหม่ตอนนึงเปียกเดี๋ยวว่า เอาฟังได้เหรอเสือที่ไหน
เสือขวามือครับ
เยื่อไม่ยังเนี่ยนั่น
เบอร์กบโดด
ปวดเท้าครับกรรมการ นั่นแล้ว
การดึงเบรกมือได้บอกได้ยังเนี่ย
เอาเอา
เบรกมือคือดีแล้วล่ะเดี๋ยวแล้วกูกูอือวะ
ผมมอบหน้าที่เจ้า
บ่
เจ้าเป็นกองทำรายการแล้ว
นี่นี่เอาเนี่ยถ่ายกองการถ่ายอยู่
อย่าบอกเด้อ
เอาครับผีผีหลังนะครับผีหลังนะครับ
กองรายการถือสามเบรกก่อนบ่
เอาตรงที่ซะครับ ซ้อมเป็นหาเอาจริงเป็นชิปหนึ่งได้บ่ครับ
สอบเป็นขา
เอาหนาวเลย โอ้นั่นกินเหล้า
เอาถือไว้ฝากฝากนะครับฝากนะ
นิ้วเหล่าแห้ง
เอาจริงเลยอ่ะดิ มันคือเห็ดขาดนา
คนวันไหนฝากนะ
ไอ้นิ้วเหล่า เดี๋ยวนี้ก็ถือรถนี่
เดี๋ยวไปสอบก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ค่าสมัครค่าสมัคร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ชอบถือไว้ไหม
ขวาขวายังก่อนครับ
ใส่กระเซ้าตีกันใส่
ค่าสมัครครับ
ผมเรียนขวาขวา
เอาค่าสมัครก่อนครับค่าสมัครก่อน
หัวเสือครับหัว
ตีเกี่ยวเนาะตีไปแต่ว่ามันเกี่ยวทั้งสองอัน ขอน้ำได้ครับ
สีครับน้ำ โอ้โหน้ำ
เออ ขอสองครับขอสอง
เนี่ย
ผมก็เรียนครับ
ไอ้จี้ซ้อมมานั่น
เอาขวดกลางเนาะครับเนาะ
กลางครับขวดกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขวดขวดกลางนี่เรา
สองหน้าตามคิว
เต็มเต็ม
เรามาเรามา
เนี่ย
มันเลื
เดียวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
นี่แยกกันตีขวดกลางกับตัวนี้
เรียกเรียกสิลงเรียม เรียกเรียกข่อยสิลงเรียมข่อยไปสอบมาบ่ทันนี่ เอ้ยเอา อัดอัด
เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว
มามามาสมัครตัว
นั่นได้ครับ
ตีจนเหือแตกกันละ ตีกินเป้าได้ปะใส่เรือ
อ่า
โอ้ยไปแม่รับผิดชอบแม่
โอ้ยนิสัยบดีเลยเป็นตำรวจตำกาเลย
เอาตำรวจก็ได้สั่นบ่ครับ ผมยืมเมียตีนะครับ
ไปจับของเขามาแล้วมาใส่
จับเขาเถื่อน
ต่อแดด
ต้นตีแล้ววันนี้
กำลังเอาเมียอยู่ครับ
ไปก่อนซะหน่อย
สมัครสมัครแล้ววะ
แล้ว
เอาได้ป่ะเนี่ย
มีเอฟเฟกต์พร้อมครับมีเอฟเฟกต์
บ้
โอ้
ถอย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 
มา ปุ้มตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมัครแล้ว
สมัครครับเลย
ยังยังนี่นี่นี่
ที่รักไก่
โอ้ย
ผมหมดเจอแล้วครับผมชอบไปกอง
เอาแล้วเอาแล้ว ยับละตามยับนะ
ครับ ดึก
เอาเอาเราไม่ใช่เราไม่แม่ หัวหน้าการ ตอนนี้บัตรพี่หลายแห้งตอนนี้บัตรพี่หลายแห้ง
ไอ้โทรมาอีกงามนี่โอ้บ่จักภาษาภาษาเลย
ออกทริปออกหมายเสร็จแล้วนะครับอย่าลืม ขยะนะครับ เก็บให้เรียบร้อย นะครับ หมายเราจะได้สะอาด ส่วนผมไม่ได้เก็บช่วยครับเก็บรูปอย่างเดียว
การตลาดสดนี่ทุกอย่างเลยเลย ก็ปวดแก้วนี่เก็บผมรู้สึกเลยเพราะว่าเล็กหน่อยมันจะแข็ง มันจีดทุบเด่น ช่วยออกครับเอาทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยครับ
เกมเกมเก็บหรอบ่ อยู่อยู่อยู่น้ำหนักขวัญบ่ หืม อยู่น้ำหนักขวัญบ่เกม
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ กว่าจะเลิกก็ค่ำพอดี
ยี่สิบนาทีแล้วหอดบ้าน อันนี้ไม่ดำครับอันนี้ไม่ดำ